จะเข้าคุกไหน
คุกไหนอะ อยากเข้าคุกไหนอะอยากได้ชื่อคืนนี้ก็เป็นคุกใหญ่ ถ้าอยากอยู่ด้วยก็ข้างล่าง
อันนี้คืออะไรวัดใจเหรอ
หึเปล่า อยากอยู่ด้วยวะ อยากอยู่ด้วยวะ มีคนเคยมาติดปะ
ไม่รู้เหมือนกัน มีแค่ พวก น้านลิน
อ๋อ
ที่แบบอืมติดแล้วก็แบบอยากคุยด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อไปมีสอบสวนไหมปูนมาจากไหนฮะ อะไรเงี้ยแบบสอบสวนอ่ะสอบสอบสวนโลโลร้อยชวนหน่อยดิอะ
เออใช่
เป็นตำรวจเออโลร้อย
โลร้อยเหรอ
เจอโจรอ่ะแบบเจอโจรแบบร้ายเลยอ่ะคุณชนชนแบบทูโดนชนครับผมไม่ยอมครับ
สวัสดีครับคุณหม่องเล
สวัสดีครับคุณเจ้าที่ตำรวจไม่ไม่ไม่ไงเลย
ทำไมในเอ่อ เมื่อกี้เล่ค้นตัวคุณหม่องเลนะคะเล่รู้สึกว่ามันมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในตัวคุณหม่องเลอะค่ะ
ก็
คุณ
ก็ใช่ผมยอมรับแหละแต่คือมันไม่ใช่ของผมไง มันของเพื่อนอ่ะ
แต่มันอยู่ในตัวคุณนะคะคุณหม่องเล
อยู่ของเพื่อนผมก็ คุณตำรวจก็ฟังผมบ้างมันของเพื่อนอ่ะ
เล่ก็ฟังอยู่ดีอะ
เพื่อนผม
แต่มันอยู่
ชื่อหม่องครับ
คือถ้ามัน ถ้ามันอยู่ในตัวคุณหม่องเลก็อยู่ในความรับผิดชอบของคุณหม่องเลค่ะ
เอ้าก็คือ มันไม่ใช่ของผมอย่างเงี้ยมันมัน มันไม่ค่อยแบบมันแบบเรียกศาลได้ไหมอะไรเรียกทนาย
ก็ไม่ใช่ของคุณแต่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณนะคะคุณก็ต้องรับผิดชอบเต็มนะ
เอาแต่ผมหาผู้ต้องหามาของของเจ้าของมาได้อีกคนนึงก็อย่างนี้ลดลดโทษให้ผมได้ไหมครับ หรือว่าไม่ได้เลย
ไม่ได้อะคุณต้องรับเต็มเพราะว่า เล่อยากอยู่ด้วย
อ๋อโอเคอ๋อมันใช่ครับเพราะว่าตำรวจก็ต้องดูแลประชาชนใช่ไหมล่ะ
ใช่เออใช่ใช่
ใช่ครับเพราะว่า ผมเข้าใจแหละมันเป็นงานผิดกฎหมายแต่ทำไงคุณตำรวจผมต้องเลี้ยงปากท้องตัวเองอ่ะ
จริงๆงานดีๆมีให้ทำเยอะแยะก็มีเยอะนะ
เอ้า งานอะไรครับมีแนะนำผมไหมอ่ะ
ตกปงตกปลา ล่าสัตว์
คือผมทำแล้วไม่ตื่นเต้นนะครับ ก็ถ้ามีใช่ครับถ้าความตื่นเต้น
คุณชอบความตื่นเต้นเหรอ แต่อย่างว่าแหละนะงานดำมันรวยเร็ว
แม่ผมว่าถ้าอยู่ในห้องนี้ผมก็ตื่นเต้นนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ใช่ครับมันโดยเร็วผมว่ามัน มันก็นะก็ก็มันอาชีพผมอะคุณเจ้าที่
ใช่แต่มันก็เป็นอาชีพแรกเหมือนกันอะ
แล้วก็
ได้พยายามเต็มที่แล้ว
โอเคก็ถ้า ถ้าก็คุณตำรวจก็ เดี๋ยวผมไม่ทำแล้วครับผมจะเลิกทำแล้วครับ
อ๋อเลิกทำ
อ่ะเลิกขับรถครับมาอยู่กรมตำรวจอะ
ไปอยู่ไปแล้วยามเหรอ
ใช่ครับยามหัวเขียว ใช่หรือเปล่า ไอ้ผมหมิ่นปะเนี่ยผมหมิ่นหรือเปล่าไม่ไม่น่าผมไม่ได้บอกคุณเจ้าที่เจเล่เลยนะครับ
ไม่ใช่ ไม่เล่ก็ไม่ได้ร้อนตัวอะไรเพราะว่าเล่เป็นผบไง
อ๋อเหรอพบ
ใช่เล่เป็นผบเล่ก็ไม่ได้ร้อนตัวอะไรเลย
อ๋อโอเคครับเพราะว่าผมก็น่าพูดกับยามคนนั้นเอาไว้เออผมมาเยี่ยมเขาบ่อยๆเนี่ย
เล่ไม่เคยเห็นหน้าเขาดิวันหลังพามาแนะนำด้วยนะ ไอ้ยามยามยามไม่ชื่ออะไรนะไอ้ยามคนนั้นอะ
ได้ อะไรจูเล่อะไรยังไม่รู้ครับ ชื่อให้ผบนะผมว่า
จูเล่เหรอ
จูเล่อะไรเนี่ยขอกินข้าวนะครับขออนุญาตนะวันนี้คุยกันก็ ขอแห้งด้วยแล้วก็เดี๋ยวดื่มน้ำสักนิดนึงนะแป๊บนึงนะผมเปิดน้ำใน กระเป๋าแป๊บผมมีกระเป๋าอยู่แป๊บนึงนะครับเจ้าที่
เฮ้ยโทรหาคุณไว้ก่อนคุณไว้อยู่ไหนเดี๋ยว
คือใครอ่ะ
คือลูกกระจอกอะดิ
อ๋อ เดี๋ยวโทรแล้วผมว่า
เล่บอกให้เขามาทำงานแล้วเขาไม่ยอมมาสักที เอ้ยอันนี้เกินไปครับอันนี้เกินไปนะ
ครับอันนี้คือน้ำองุ่นครับ
อ๋อโอเค
ผมกินแป๊บ อืมโอเค โอเคน้ำองุ่น เดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค อันนี้ผมต้องติดอีกกี่นาทีครับเจ้าที่ก็ยอมรับผิดทั้งหมดนะมันเป็นของผมเองอะ
อีก อีกหนึ่งนาทีครับ
อีกหนึ่งนาทีเหรอ ใช่หรือเปล่า
อืม อีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวก็ได้ไปแล้วนะ
ไปไหน
เอาไปมีชีวิตที่อิสระ
อ๋อแล้วไว้ผมเอางี้ถ้าผมต้องเจอคุณผบอีกทีผมต้องทำยังไงบ้างหรือว่าเจอไม่ได้เลย
แต่ว่าก็เจได้ว่าไง แต่ว่าเจอยากอยู่นะเพราะว่าผอบอไม่ค่อยลงมาดูงานเองอะดิ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเป็นบุญผมมากนะที่ผบได้จับผมเมื่อกี้ แต่ตอนที่คุณผบจับผมอ่ะตอนใต้สะพานผมรู้สึก แปลกๆครับ
แต่ยังไงครับคุณหม่องเล
เหมือนผมโดนโอบกอดไงไม่รู้เลย
มันเป็นหน้าที่อะนะ
เอาเหรอโชว์ทีได้ไหมครับโชว์โชว์โชว์สักทีได้ไหมกันอะไร ตะครุบจับผมไม่เคยเห็นเลย
ว่าว่าจะโชว์แหละแต่หมดเวลาแล้วป่ะ
อ่ะโอเคครับได้ ขออนุญาตครับเปิดให้ผมที ไอ้ที่ผมเดินไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมก็หมด
โอเคอยากเล่นเองสินะ
โอเค ก็ไม่ได้ปวดมือ
โอเค โอเค
เจ็บขา เป็นที่ ผมว่าเจ็บขาละแบบช่วยพยุงไปหน่อยได้ไหมครับ
คุณใจโลเลนะคุณหมอ
เมื่อกี้ผมสะดุดนะครับตรงบันไดเมื่อกี้ ตอนทีนะครับที่ต้องรบกวน ให้แบกผมไป ไปส่งผมออกรถด้วยนะครับ ได้ที่ ที่เดิม
ที่เดิมคือที่ไหนคะ
ใต้สะพานเนี่ยครับ
คือความจริงแล้วว่าหนูอ่ะจะเป็นเด็กดีที่จะมาเช็ดตอนจูนคือตอนจูนอ่ะ
ตำรวจ อ่าฮะ
บูดแล้วหนูไปเจอเขาพอดีนอนแอะอยู่ตรงนั้นหนูก็เลยเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้มาอยู่ตรงนี้แต่ว่ารู้เราจับดีกว่าครับ
จำได้หรือเปล่า
อะไรนะ
จำได้หรือเปล่า
จำได้เลขจำเก่งอยู่แล้ว
อ๋อแหละเสียงเหนือ
เดี๋ยวนะ ลองดู
กี่โมงแล้วครับจะตีสี่แล้ว
เจ๊เป็นไงวิธีการเลี้ยว
เดี๋ยวผมจะไปนะพี่พี่
โอ้ไม่ชื่นชมหน่อยเหรอเกินไปเปล่า
ได้ได้เลยก็ได้ แต่ต้องเสี่ยงกว่านี้นะคุณเจ้าที่เจเล่ คุณพา ประชาชนมาส่งประตูประตูข้างขวาผมกลัวมากเลยนี่
คุณไม่ย้ายที่นั่งเองอะ
ผมย้ายไม่ได้คุณยัดผมมามันย้ายยังไง
ย้ายได้ครับย้ายได้ครับ
จำได้หรือเปล่า
ย้ายได้แต่คุณไม่ย้ายเองหรือเปล่า
แค่นี้มานั่งแล้ว
นะ
มีประตูด้วย อ้าวแต่ฝั่งคุณไม่มีประตูนะครับคุณเจเล่
ไม่เล่ชอบแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอากาศมันถ่ายเทสะดวก
อ้าวจำได้หรือเปล่านี่ขับไปจำไม่ได้
เฮ้ยไม่อย่าอย่าบอกได้ไหมขอร้อง
อ่าโอเค
จริงๆเล่รู้เล่ยื้อเวลาไปกันแหละ
ก็คืออยากอยู่ด้วยกับผม ได้ถ้าบอกมาตรงก็อยู่ได้ได้ไม่เป็นไรหรอก อยากอยู่ด้วยพอดี
อ๋อนี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
บอกไม่ใช่แหละลองหาใหม่ลองหาใหม่ดู ลองหาใหม่ไม่น่าใช่นะครับลองหาใหม่
ไม่น่าใช่หรอ
ไม่น่าใช่ครับลองหาใหม่ดู เอาได้จับได้เยอะปะ
อะไรนะ
จับได้เยอะปะ
จับไม่ได้เลย
ใช่หรอ
ใช่ คือเขาบอกว่าเล่อะต้องหัดขับรถเยอะๆแต่ว่าเล่ยิงได้แต่ขับรถแบบ เขาเรียกอะไรเล่ประคองไม่ค่อยได้
แล้วมันหนักแล้วมันเบามาเซีย
เออ เออ เออรบกวนคุณผู้ต้องหาลงแป๊บนึงนะคะ
เอาอย่างเงี้ยกันเลยเดี๋ยวน้ำมันหมดไปส่งแล้ว
น้ำมันหมดเขา เอ่อผู้ต้องหาครับ
ครับ
มีมีน้ำมันไหมครับ
เอ่อไม่มีครับก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเดินไปส่งก็ได้
เอ่อพารถเราไปส่งสอนอได้ไหมครับ
ได้ครับได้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 พาเลยครับ แล้วผมไม่มีด้วยดิก็น่าจะต้องเดินกลับแหละไม่เป็นไรแล้วนะ
บอกพี่สาธุรอก่อนแป๊บนึง
มีธุระหรือเปล่า
ฮะ
มีธุระเหรอ
มันมีแต่คนอยากลองฝีมือกับแบบตัวตึงสอนอดิ
อ๋อ
อืมมีแต่คนแบบอยากลองแบบ ตัวตัวตึง
เดี๋ยวรีบไปดีกว่า พอรอนาน
ใครรอนานเหรอครับ
สาธุเอง
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อืม
งั้นเดินกลับ
อันนี้อันนี้ช้าไปอันนี้ช้าไป
ขับปะ ไม่เอาดีกว่านะขับรถขับรถโจรแล้วก็เดี๋ยวไปบอกแล้วรถดีอะไรอย่างนี้ให้นั่งให้ลองนั่งดีกว่า ขึ้นได้เปล่า
ทำไม่ได้
มาลงมาข้างล่าง
อะไรนะ
ขึ้นลงมาข้างล่าง
จับรางอะไรครับไม่รู้จักครับขอโทษนะ เฮ้ยอันนี้เกินไปเปล่าอันนี้เกินไปเปล่า
เกินไปเลย
ไม่รู้ว่าเรียกออกไม่ได้ แต่ซึ่งมันเป็นยังไงมันเป็นเรื่องปกติ
รถมันเบาไงเราต้องค่อยๆครับ
อ๋อ
พอเราเรากดกดเอ้ยเรากดคันเร่งแรงปุ๊บมันก็ไปเลยอ่ะ
โอ้
เจอไหม ไม่อยากไม่อยากโชว์เยอะไงตำรวจอ่ะตำรวจรู้หมด
โคตรเวอร์เลย เฮ้ยมันตื่นตาตื่นใจจริงนะเอาจริงอะ
เราเอาไปครับไปทำมันนั่น ไม่อยากโชว์กลิ่นเยอะหรอกเดี๋ยวตำรวจรู้หมด เดี๋ยวไม่มีงานทำพอดีอ่ะสรุปไปขายปู
ไม่ไม่เอ๊ะไม่ใช่อะไรไอ้โชว์กึ่นไม่ใช่อะไรคือเล่จำได้ไหมก่อนอันดับแรก ไอ้จำได้ไหมอันดับแรกนะ
จับโจรคนไหนบ่อยๆต้องจับทางโจรด้วยโจรคนเดิมก็ได้เดิมเดิมเดิมนั่นแหละ
ไม่เล่จำเล่จำของพี่แวนได้อย่างนี้พี่เปียกได้ไข่ย้อยได้ แบบรู้ว่าเวลาเขามาตรงนี้เขาจะไต่นั่นเขาจะลงนี่อะไรจำได้หมดเลย แต่กับหมองเล่ไม่ค่อยได้จับไง เพราะว่าแบบมันหลุดตลอด
ตรงนี้ตอนนี้ก็ตำรวจพลาดเยอะ ไม่บอกให้เล่นคนเดียวนี่ พลาดเยอะ ถ้าลงสวยมันก็ไปได้เลยใช่ปะล่ะไม่ยาก
อืม
ลงสวยได้เปรียบ
ถ้าเล่มาหัดถ้าเล่มาหัดก็จะว่าแบบโอ้ จนขาวอีกแล้ว
โจรขาวไม่โดนอะไรนี่ อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับคุณตำรวจครับ
เฮ้ยต้องเทาแดงดิ
คือที่ไหน
เทาแดงอ่ะตรง ตรงตึกสภาเก่า
เล่นติดกับดักโจรแล้ว
ตึกสภาเก่าครับตึกสภาเก่านะ เหินขึ้นชั้นสองเลยได้เปล่าข้างบนสุด
แต่ไม่อยากโชว์ไง จำลงจำลายอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่สาธุพี่สาธุวะพี่สาธุวะขอไปดูเปล่า
ไม่รู้ อันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมเขาได้ปะไปเติมเขาเมื่อกี้ไม้ยังไม่ครบเลยไป
ให้ไปเติม
เติมดิ ไม่ไม้ยังไม่ครบนี่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้
ใช่
เดี๋ยวอยากอยู่ด้วย
ขอบคุณครับ
ใช่เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะคะพี่พี่ ป้า
ไม่มีอะไร